ซีเว่แล้วก็จะได้พอกับอาจารย์ลมบุรพาเพราะว่าอาจารย์อาจารย์ตากล้องคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจจะแข็งขาขาแข็งสักหน่อยนะคะ เออขอบคุณมากๆเลย เฮ้ ขอบคุณอาจารย์ลมบุรพาค่ะ ลมบุรพาฝ่าหงเหิน เฮ้ สาวพัวเพอ ขอเสียงสุภาพสตรีที่เขียวหน่อยเร็ว ฟังทางนี้ เรามีที่ ให้ผ่อนคลาย ผัวเพื่อนน่ะล่ะ คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการบ่ต้องย่านผัวสีดา อย่าสิมัวเกรงใจยา หมอลำมาให้เฝ้ามวนอาเจ้าพี่น้องเจ้า ผู้ใดบรรลุผู้นั้นเป็นหนอนค่ะ
ก้อนเบียร์สองขวดนี่เด้ บ่เบิดจักเทือนี่ วันนี้แต่ย่า เบียร์สองขวดนี่บ่เบิดจักเทือ
เออ สาวผัวเพื่อเอาคอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปนในบัตรรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีเทนอนความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นหน้าไหลมันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้เงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าละมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเฮ้ ว้าว้า สาวหีเขียวขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออเออ เออ สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วพอได้แหลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นละหน้าหาละให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้ออาแม่ยาอย่าให้อย่าด่านิทานโลกไม่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยัง ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย หลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือโศกนั้นยกก้อนจากเป็กมันจังออกอาการสุมหัวเผือนำกันมาเด้อมา มวนลูกเด้อพี่น้องลูกเด้อ ขอบคุณสารพยาวาน้ำเด้อขอบคุณสารเปปนางน้ำจ้าขอบคุณพี่น้องไทยบ้านหนองกุงกระต่ายขอบคุณหลายๆที่ยังบ่ อ่าให้ความมาความแม่งคือเก่าเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อไปยัยอ้อยมาเด้อ อย่าเจ้าเปียกหมอลำนะคะ เฮ้ยเฮ้ย อาเตรียมตัวเตรียมตัว สาวหีเขียวขอเสียงหน่อยแล้ว เออเออ เออ เจ้าหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นหน้าละให้มันสุขใจต้องขออภัยเธอกับแม่ยาอย่าให้ยาดาพิธาโลกไปขอมีสมใจสักคนเถิดนะยังรักตัวผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาหีเขียวหีเขียวเหตุการณ์หลายๆเมื่อตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจังเป้งมันจังออกอาการสุ่มหัวเผือนำกัน มาเด้อมา มนชมรมหัวเผือนำกันมาเด้อมา มน มาเด้อคุมไทยบ้านผลมาเด้อมาเด้อ อาจารย์ไทยประโลกค่ะขอใจเธอแรกเบอร์โทรนะคะคุณหญิงลีค่ะวันนี้หญิงลีไม่ได้มามาแต่หญิงเลวนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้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  เฮ้เฮ้ เย้ เว็บเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ะรักแค่ไหนจะรีบเอาไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยจะบอกถ้าเป็นเอาของต้องเป็นว่าดูใช่มือจนเธอมาขอเบอร์เธอเขาทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินและเสียงรอสาย ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินและเสียงใจบอกว่า อันละกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงและทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมและจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ ย ขอบคุณค่ะใจคงขาดอยู่หากเธอที่มือดีจบไป รักแต่ของฉันไม่รู้ไม่อีกเมื่อไร เอาใจและใจยังไงไว้ก่อนและดีเออ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินและเสียงรอสาย บอกให้รอแต่เบอร์นี้จะได้ยินและเสียงใจบอกว่า อันละกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหั ลงและทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมและจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวของเธอและเบอร์โทรโอ้ยพ่อบอสมิป่าพ่อพ่อเนาะประแดงเนาะมันหน่อยเนาะ เจ้าเจ้า โอ้ยตายแล้ว เอาล้านกับล้านเอา ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินละเสียงใจบอก เข้าสู่บริการรับฝากหัว ลงและทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมและจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวนมของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินละเสียงใจบอกแหว เฮ้เฮ้เฮ้ท่านละกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงและทะเบียน ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันหัวใจของเธอโอ้ย โอ้ยแต่งตัวบอกยากดีให้ติดฉันบอกว่ายี่สิบไปถึงว่าสิบบาท เจ้าแม่บ้านเจ้าคนไม่มีสามีเจ้า อ่ะผู้หญิงละลาค่ะทั้งไงทั้งยาวสาวเลย พ่อเลยอาจารย์โลกนำเลย น้องเจนจิราอยู่นะคะเพราะว่าทีมงานน้องเจนจะได้รับ น้องเจนจิราจะได้ไปต่อนำ อ่ะผู้หญิงละลาค่ะ มาพิเศษให้สำหรับสุภาพสตรี ไปแล้วตีไปแล้วตี เฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ อาจารย์ลมบุรพาสโลแล้ว อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปฉี่กันดีกว่า ไปลันลาตามภาษาคนโสดหนุ่มคนใดและต้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะเอาไหมเอาไหมไม่เอา โอ๊ย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรันรู้แต่ฉันเป็นหญิง ฉันไม่ชอบคนขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรื่องราฉี่กันบ้างละเป็นบางเวลาอิสระแบบผู้หญิงลันล ถึงไม่รักไม่สวยปานนางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องสิพา เป็นที่หานราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันไผว่าแน่มาเดาแข่งกับฉันคนหามอ่อนละถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวันขอไอ้ฉันลันลาขอบคุณสำหรับแม่ป้าค่ะขอบคุณป้าหลายๆเดี๋ยวสิเขาไปหาอยู่เด้อขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสำหรับป้าเจนด้วยนะคะขอบคุณสำหรับอ่าพ่อเยวาน้ำเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ซ้ายซ้าย เว้เว้ สาวๆเต้นได้นะคะ สายได้นะคะลูก แสดงว่าย่านห่อนแมันบอ มาใส่สีเดียวกันแต่สีเสือน่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรูแต่ฉันเป็นหญิง ฉันไม่ชอบความเฮเงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราฉีกกันบ้างล่ะเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่รักไม่สวยปานนางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องสิพา ไปคืนสวรรค์ โนราตรีนี้หน้าเวทีถึงในถึงกันไอ้ว่าแน่มาสีแข่งกับฉัน คนขอละถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่เจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลันแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความเฮเงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องสิเพอ พายเกิน หัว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  อ่าทั้งไงทั้งเงาค่ะ มาพิเศษให้สำหรับสุภาพสตรีที่ชอบอะไรใหญ่ๆก็ยาวๆนะคะ ลูกไผวะ ป้าแต่ขนาดเจ้าของยังไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นลูกผู้ใดเลย เออ เว้อ เจ้า มาเด้อสาวสวยมานะคะนะคะเต้นอาหารน้ำกัดเด้อ ตายแล้ว ตั้งแต่เป็นสาวกะลอยฉี่มาลายบาทก็มาพอให้จะเป็นจังใดบนนี้ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลอยอยากฉี่อายแล้วบ่ ส่งคือเส้นได้คันได้อายมาเป็นแฟน เบิกกามโยแคนเป็ดมันมาสมานอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยพอหน้าโน่นหน้าหลุมคือสิสุมเด่นเนาะคันได้ไอรูปรอมาเป็นผู้นอนปันสิบอกอยู่แม่ปันหน้าติดบ้านให้เฮ็ดสิบอกอยู่แม่ปันหน้าติดบ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลอยจังแม่นอจังแม่รอเจอใจบ่แม่นน้องเที่ยวหาใจบนเทไทยหมดก็ได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่และแถววีผมเปจังเป็นเทอายเอ้ยอยากได้เหตุแนวแล้วเป็นพันจังเลยกันแม่นมาพี่พวนสิกินทางคนอายเอ้ยหยาบหลุดอมเล็ดอย่าลุด ลกเลยคันได้อายมานอนเฉยก็สิบ่เสียชาติเกิด สุดยอดสุดยอด เฮ้ ตั้งแต่เป็นสาวก็ลอยฉี่มาลายบาทมามาพ่อไอ้เจ้าเป็นบันไดโพธิหอยมันเต้นตืบตืบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมาอายแล้ว ส่งคือสินได้ขันได้อายมาเป็นแฟนเบิกกามอยู่แขนเป็นมันมาสมาดอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยพอหน้าโน่นหน้าหลุมคือสิสมเด่นเนาะพันได้อายโรบรอมาเป็นผู้นอนปันสิบอกอยู่แม่ปันหน้าติดบ้านให้เฮ็ดสิบอกอยู่แม่ปันหน้าติดบ้านให้เฮ็ด เฮ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลอยจังแม่น้องจังไม่รอเธอใจบ่แม่น้องเขี้ยวหาใส่บุญสัก คุณก็ได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทและแถวีผมเปจังแม่เทอายเอ้ยอยากได้เหตุแนวเป็นพันจังเลยพันแม่นาพี่พวนสกินทองคนอายเอ้ยหยาบเลือดอมเลือดฮีอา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  ลงเลยขันได้อายมานอนเจอเพราะสิบ่เสียชาติเกิด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลอยจังแม่นนอจังไม่รอเธอใจบ่แม่นน้องเขี้ยวเอาใจผู้เสด็จไทย หุ่นอะไรสเปกน้องแล้วทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทและแถวีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เหตุแนวเป็นพันจังเลยพันแม่นมาพี่พวนสกินทองคนอายเอ้ยหยาบเลือดอมลึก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 ปาด มาทุ่มทุนแท้ค่ะมาติบหนักแท้ ขอบคุณสำหรับป้าตุ๊กตาค่ะจะเป็นติบหนักให้ อาสาเลยยังรอค่ะ จ้าจบจากผลงานเพลงนี้จังคอยหันใจลำสิ่งลำยางกันแล้วกันค่ะ บาสมาตุกตาฉันมาทุกไห่ติบหนักแท้ เจ้า ไปเปลี่ยนชุดมาเต็มเป็นโมเลยหน้าเลยเบิ้งหางเครื่องโมนี่ ลมพัด พัด พัด ฮีอาฮีอาฮีอา ลมพัด ฮีอา ฮี ฮี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใส่เบิ้งให้สันเบิ้งหนังหนาก็นุ่มมิตรหลานสันทั้งนั้นละเบิ้งส่งนี่เด้อ จับมือได้แต่อย่าดึงนะคะ เหลือตนเขาบอนี่แดนเซอร์เขาเต้นจนว่าฮีแหลมาแล้ว สงสารเขานะคะจับได้นะคะลูบได้คำได้แต่อย่าดึงนะคะ เพราะว่าขั้นสมมติว่าผู้ใดดึงมือแดนเซอร์มันบอแล้วบัดนี้เฮาสิเปลี่ยนให้แดนเซอร์ดึงขึ้นคือกันแต่ว่าให้ดึงหำบัด ลองเบิงบัด ผู้ใดดึงเด้อผู้ใดดึงบอกเอ่ยเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวเอ่ยใส่ตัวดึงเขาขึ้น มามาเอาเงิน อืม นั่นละผู้นี้ละสิถึกดึงก้อนหมู่ ฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็อบต พ่อผู้ใหญ่บ้านก็แม่อบตก็จะเป็นเอิญยาก เราเหมือนเงินแล้ว เราเหมือนเงินตั้งแต่เราเติมอันรถอันไปแจกซ่องประปาแล้ว แต่แต่ไปช่วงไปแจกซ่องประปาโทรหาลูกดีดี โอนเอาโอนเอา อืม ค่าน้ำมันเติมอีกแล้วโอนเอาโอนเอา ลมพัดถึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่โอย ว่าบอกเลยสีเขียว ตอนที่อายสีกันอยู่ขอนแก่นยังคิดละถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นเพราะว่าเพราะว่า ลมพัดตองใบตองบ้านนองไว้สานยังคิดละถึงคำมัน วายนั้นสิย้อนคืนละ ดึกเดือนและยังเตือนภาวะหัวใจเว่อวะแทบเป็นบ้าคางหนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหวังเหมือนฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไป ทางเมืองเลยหนาวบ่เดินพอไหลน้องพอเลยละ แต่หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มก็ได้นอนแนบข้างทางน้องก็ยุบเล็ก น้ำตาน้องย้อย ย้อยย้อยยามนางจึงเป็นเฮา น้ำตาย้อยมาเทน้ำลมพัด พัด พัดตึงตึงตะลึงตึง กำพูกระดึงเขตเมือง ช่วยวานละหน่อยลมเช้าเอ่ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ้า ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจเรียกกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาว หวังไว้ในใจผู้บ่าวสิมามันสาว ชาวเมืองเลย แต่แล้วตดไม่ใช่เพ่งเนาะ วันนี้ฉันได้เปรียบให้เพราะพี่ผู้ใดด่าฉันขึ้นใดฉันอยู่บ้านนะงอง น้ำหมอกน้อยกำไปทั้งเมืองเลย หนาวพอเชิญพอไหนน้องคนละได้ แต่หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มพอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตาน้องย้อยเป็นย้อยย้อยอย่างยังถึงเป็นทาง น้อยน้อย น้อยน้อยน้ำตาย้อยประเทศน้ำลมพัดกับผู้กระดึงเขตเมืองเลย ช่วยว่าละน้อยลงเจ้าเอ้ยบอกสาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจเรียกกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวสิมามันสาว ชาวเมืองเลย ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณสำหรับจังหวัดและว่าน้ำใจขอบคุณสำหรับกำลังแรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันนะคะขอบคุณหลายๆอาจารย์ค่ะขวัญใจลำสิ่งลำยาวจากฉันกับผลงานก่อนหลังจากนั้นขึ้นมาแห่อาจารย์ลงบุรพากันแล้วกันค่ะเป็นจังไหนแม่บ้านพ่อไป